โอเค วันนี้เราก็จะมาเก็บตก กัน คือ <coughs> เสียงแปลกๆนะ เออไม่ชอบมันเถอะแต่ วันที่แปดอะจะมีตัวละครที่มีชื่อว่า อะไรวะ <laughs> จำไม่ได้อะตัวนั้นแหละไอ ตัวใน พี่น้อง Prismriver อะ ที่จะมา ที่มาที่จะมาวันที่แปด ซึ่งในคลิปได้ทำการปฏิเสธไป แต่ว่ามันจะมันมันจะมีอีเวนต์พิเศษอยู่ถ้าเกิดเราอนุญาตเธอไป แต่ตามที่ซาคุยะบอก ถ้าเกิดเราโดนเตือนศูนย์ครั้งจนถึงวันศุกร์ เราจะได้รางวัลพิเศษ แต่ซึ่งซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเราทำงี้ปุ๊บ เราจะไม่ได้เราเราจะโดนเตือนเตือนไปหนึ่งครั้งก็ ก็จะไม่ได้ของจากซาคุยะ เนี่ยตามที่ซาคุยะ ถ้า ถ้าเก็บถ้า ถ้าได้การการเตือนศูนย์ครั้งอ่ะจะ อ่ะนี่ไง มาแล้ว ซึ่งนางจะมีชื่อว่า เออ ลินลินก้าเหรอ ลินก้าก็ ก็ก็เรียกลินลินก้าไปแล้วกันก็ ก็เป็นพี่น้อง Prismriver ซึ่งคลิปนั้นได้ทำการปฏิเสธไป ซึ่งตามบทจริงมันต้องปฏิเสธ แต่ว่า ในคลิปนี้เราจะมาลองอนุญาตเธอดู ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็เราเราจะดูเราจะเราจะดูกันวันที่เก้า ซึ่ง เจอกัน อันนี้ไงโดนเตือน อันนี้โดนเตือนรอบที่สองแหละ <laughs> รอบแรกพี่รอบแรกผิดไปหน่อยเออแต่ ช่างมันเถอะเดี๋ยวตัดไปเป็นที่เก้าเลย ว่าเจออะไรบ้าง เหตุการณ์ Prismriver เหรอ อืม ดึกมืดต้องมืดขนาดไหนอะ หนึ่งทุ่มโอเคไหม หนึ่งทุ่มโอเคไหมเนี่ย เออ ถ้ายังจะได้ไปกดตีสองตีสองตีสามเลยนะ มันผีออกพอดีอะ หรือว่าหรือว่าที่ศาลเจ้าคาคุเรวะ ลองไปดิ เดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ โอ้ เออ ใช่จริงด้วย Prismriver มาทั้ง มาครบทั้งตี้เลย ซึ่งก็จะมี เออ เดี๋ยวขึ้นชื่อให้แล้วก็รูปให้แล้วกัน คุยคุยพวกไหนได้ปะ เริ่ม อ้าว ไม่มีอะไรอะ เลโมเลโมไม่สงสัยเหรอ ยังไปไม่ได้ เลโมไม่เห็นจริงดิ โอ้โห สุดยอดเลย บิโกแห่งสายตาของคุเล โอเค เราเริ่มตรงนี้กันเลย นั่นเนี่ย กดอย่างหนักกดกดหน้าพอสมควรเนี่ย เดี๋ยว เออ โอเคยัง ยังถ่ายอยู่ capture ออกมา แล้วก็หามุมสวยๆแล้วก็ ถ่ายแม่มเลย โอเค ได้ปกเรียบร้อย โอเค ได้ปก โอเค เรามาเริ่มกันเลย คอนเสิร์ตใช่ไหม ลูนาซ่า น่าจะเป็นผมหน้าหน้าตัวผมสีเหลือง ยินดีต้อนรับสู่ Prismriver คอนเสิร์ตนะทุกคน โอ้ ทุกคนร้องโห่หมดเลย เย่อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวจะแปล แปลแน่ๆตรงเนี้ย เพราะว่าเหตุการณ์สำคัญของของเกม ที่กูพลาดไป โอ้ มีเพลงด้วยแล้วตัวตั้งที่นางบอกก็คือไม่ ไม่สามารถเล่น original theme ได้ก็คือไอ้เพลงนั้นอะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดสักนิดนึงแล้วกัน อืมเพลงนั้นแหละ น่าใช่นะ น่าจะเล่นเพลงนั้นไม่ได้ มั้ง แต่เพลงนี้ก็ได้อยู่นะ หืม เฮ้ยโรเบิร์ต ทำไมเนี่ย โอ้ลีเชด โรเบิร์ตเป็นทำเหี้ยอะไรเนี่ย พ่นไฟเหรอ What the คิดว่าที่อะไรนะดนตรีเพื่อชีวิตเหรอ เมื่อกี้น่าจะสาดสีป่ะเมื่อกี้ถ้าเกิดถ้าเกิดมองไม่ใช่ กูเริ่มทนไม่ไหวแล้วนะไอ้เชี่ยเนี่ย เจ้าของเกมขอสักทีได้ไหม ขอให้ตายคาที่กูขอฆ่าตายคาที่เลยได้ไหม อืม มานี่มานี่ จะไปดีๆไหม จะไปดีๆไหม ไม่สามารถยกเขาได้ บางทีจะลองบางทีอาจจะลองให้ใครสักคนในหมู่บ้านมนุษย์ช่วยก็ได้นะ โหวิ่งอย่างช้าเลย แต่ก็คิดนี้อาจจะช่วยได้ที่บอกอืม หรือว่าจะโทรหาตำรวจเพื่อมาจัดการเรื่องนี้ เออตรงนี้จะเป็น จะเป็นแบตเหมือนกันซึ่งตรงนี้จะมีอยู่สองแบตที่เอาได้ ซึ่งมันจะมีแบตที่เรียกตำรวจมาช่วยกับให้เคเนะ มาช่วย ซึ่งแน่นอนว่าเราจะเอา เราขอเคเนะแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เคเนะ forever เข้าใจไหม เคเนะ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 ช่วยกูหน่อย มัน มันน่าจะรีบมา สไปซี่สไปซี่ออเรนจ์เพน สีส้ม น่าจะสาดสีส้มที่มัน แสบๆอ่ะน่าใช่แหละ ใครมันทำอย่างนั้นวะนั่น ใครสักคนที่ใส่ชุดสีดำสีดำทั้งตัวเลยอะ ที่มา โอ้ใช่ฉันรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไปกันเลย มาโรเบิร์ตมึงเจอกูแน่ เจอกูแน่โรเบิร์ต กวนตีนจัดเลยที่นี่ เออดูเหมือนว่าจะต้องใช้ ใช้ เออ spell card อะลบ ใช่เคนี่มีความสามารถในการลบประวัติศาสตร์เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ซึ่ง มันจะเป็นหนึ่งในเหรียญตาแหละก็คือ ได้เวลาลบประวัติศาสตร์ของนายแล้ว ก็อันนี้ก็เป็นเหรียญตาอันแรกที่เราจะได้ อ๋อ ย้อนย้อนเหตุการณ์ ย้อนเหตุการณ์ไปก่อนที่ไอ้โรเบิร์ตมันจะมาสาดสีใส่ แล้วก็มานั่งนั่งบนเวที ซึ่งก็ตอนแรกที่เราลบประวัติศาสตร์ตรงนั้นก่อน และเราต้องทำอะไรเราต้องขวางโรเบิร์ตใช่ไหม ตามหลักแล้ว คอนเสิร์ตที่เวลาหนึ่งชั่วโมง เออเดี๋ยวไปให้แล้วกัน นั่นไงได้เหรียญตาแล้ว